ต้องบริจาคเยอะๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้บุญไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้จริงหรือไม่นะคะอ่ะอันนี้พี่มิ้นขอแบ่งปันตามความคิดเห็นของตัวเองนะคะอ่ะถ้าเราคิดว่าการบริจาค มากเท่ากับได้บุญมาก ถ้าแบบตรงตัวอย่างนี้เลยนะคะ พี่มิ้นคิดว่ามันมันมันดูเหมือนยังไงอะเป็นไปเพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อความรู้สึกทางใจแบบที่ชาวโลกโลกเป็นอะนะคะ ก็จะแบบโอ้โหคนนี้บริจาคเท่านั้นเท่านี้จะรู้สึกว่าเขาได้บุญเยอะจังเลยนะคะ แต่ไม่มีใครเหลียวมองนะคะ คนที่บริจาคร้อยสองร้อยเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเอ่อมากสำหรับคนคนนั้นแล้วก็ได้อะนะคะ พี่มิ้นคิดว่าการได้บุญมากได้บุญน้อยอะไม่ได้เกี่ยวกับการถูกสังคมชื่นชมนะคะอ่ะแต่ทีนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองว่าคือเราอยากจะบริจาคมากเพื่อให้เราได้บุญมาก เพราะคนจะชมเรามาก คนจะอนุโมทนาบุญเรามาก ถ้าอย่างเนี้ยมันเหมือนกับไปบำรุงแบบหน้าตาแบบเหมือนกับตัวเองมันจะแบบหืมขึ้นมานึกออกไหม แบบอุ๊ยพาวแบบอุ๊ยฉันบริจาคเยอะ เฮ้ยแบบมีคนประกาศชื่ออะไรเงี้ยอ่ะมันก็ได้บุญนะคะ แต่มันก็ได้กิเลสเยอะเลยเหมือนกันนะ แต่ทีนี้สมมุตินะ ถ้าเราวางใจว่าเราอยากจะบริจาคเยอะ เพราะเราเห็นว่า นะคะ วัดยังขาดอีกเยอะเลยนะคะ สมมุติว่าสร้างถนนเนี้ยล้านหนึ่งเนี้ยนะคะ โหวัดเพิ่งได้มา ไม่กี่แสนเองอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็อ่ะนะคะ คิดว่าเออถ้าเราหาได้เยอะๆนะคะ ถ้าเราแบบเออบอกบุญหรืออะไรต่างๆนานา มีกองกำลังแบบไปช่วยเติมเต็มค่าใช้จ่ายของวัดอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอออย่างเงี้ยนะคะ เรามองเห็นไปที่อยากจะบริจาคเยอะ เพราะว่าเห็นว่ายังขาดอีกเยอะนะคะ เรามองไปที่ประโยชน์ เราแยบคายไปที่ประโยชน์นะคะ เราไม่ได้คิดเรื่องหน้าตา เราไม่ได้คิดเรื่องความพราวอะไรต่างๆนานา เออ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าการทำบุญบริจาคเยอะนะคะ เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์ เป็นไปเพื่อเห็นแก่ประโยชน์นะคะ ที่ยังขาดเหลืออีกเยอะ อ่ะ ตรงเนี้ยมองไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะ แต่คิดถึงประโยชน์ อ่ะ อย่างเงี้ยได้บุญนะคะ บุญจะมากจะน้อย มันขึ้นอยู่กับว่าการทำบุญนั้นได้ละกิเลสไปด้วยหรือเปล่านะคะ อย่างของพี่มิน พี่มินก็ไม่ได้ใช่คนลงคนรวยอะไรนะคะ อยู่แบบปานกลางยังมีจุกๆอยู่ทุกเดือน <coughs> เหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเวลาบอกบุญนะคะ เออ เรา เราเองเหมือนกันนะคะ แค่เรา เราก็พยายามในบ้านมี สิบเอ็ด คนอย่างเงี้ย เราก็รวม รวมกันให้มันได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เออ เยอะเท่าที่จะ จะไหวอะนะ อ่า เท่าที่จะไหว แล้วจากนั้นอ่ะ เราก็มีแบบเนาะ ผู้ศรัทธาเสด็จพ่ออย่างเงี้ยนะคะ อยากทำบุญด้วยกัน อยากจะเป็นหมู่เป็นก๊กกันอะไรเงี้ย อ่ะ ก็มาทำบุญเป็นบุญสามัคคีก็เป็นสะพานบุญด้วย พี่เมย์เองก็เป็นสะพานบุญด้วย มีเคสเองก็เป็นสะพานบุญด้วย ก็รวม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 กันนะคะ มันก็มากเข้ามากเข้านะคะ แล้วก็อ่ะน้อมถวายวัดไปนะคะ เผื่อจะช่วยวัดได้บ้าง อ่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับใจบุญมากบุญน้อยบริจาคมากบริจาคน้อยขึ้นอยู่กับใจอ่ะ ขออีกนิดนึง ขอแถมอีกนิดนึง สามนาทีละ พี่มิ้นจำได้เลยนะคะว่าตอนเด็กๆอ่ะ นะคะเหมือนกับเพื่อนเอ่อเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เสียหรืออะไรสักอย่างนึงนะคะแล้วเขามาแบบเปิดซองอ่ะใครจะทำบุญบ้างเอ่อพ่อเสียอะไรเงี้ยนะคะพี่มิ้นจำได้เลยว่า พี่มิ้นได้ค่าขนมสิบบาทตอนนั้นอ่ะนะคะแล้วเราหยอดเอาแบบเหรียญสิบใส่ซองไปเลยแล้วบุญนั้นอ่ะมันเป็นบุญที่ประทับใจพี่มิ้นทุกทุกวันนี้ยังประทับใจอยู่เลยทั้งทั้งที่แค่สิบบาทนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนเรา happy อ่ะกับการทำบุญตรงนั้นเราไม่ได้คิดว่าหุยให้ตั้งสิบบาทนะคนอื่นเขาหยอดเหรียญบงเหรียญบาทหรือว่าถ้าเป็นลูกคนรวยหน่อยหยอดแบงค์ยี่สิบอ่ะแต่ว่าอันนั้นมันไม่เกี่ยวอ่ะบุญมันไม่ได้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบอ่ะว่าใครทำมากใครทำน้อยแต่มันขึ้นอยู่กับใจของเราอ่ะนะคะว่ามันแบบปีติมากปีติน้อยนะคะอันนี้ก็แบ่งปันกันค่ะ